บีม เป็นอีหยังวะนี่เป็นหยังคือเฮ็ดหน้ายากแท้
เบื่อพอที่เขามาจีบอ่ะนี่ล่าสุดมีการเอาเรื่องงานมาอ้างพร้อมนะ
เอิ่มไผอ่ะ
ก็ล่าสุดเลยคิมนี่ไงเมื่อกี้นะเพิ่งจะมาขอไลน์ฉันไปโอ้ยน่ารำคาญอีหลีแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่มีแต่คนเขามาจีบเขามามักฉันว่าฉันเริ่มจะเบื่อแล้วล่ะ
บีม คิมเอาขนมมาฝากอะเฮ็ดเองเลยนะแซ่บบ่แซ่บอะติชมได้เด้อ คิมฝากนำแหน่
ป้ามาพอดีเลยเมืองติล่ะเอาขนมมาจีบแต่เช้าเลยหน่าเบื่อปะล่ะเทวาน่ะกูว่าแฟนมึงอ่ะต้องมากูแน่ๆเลยอ่ะ
ฮะ นี่มึงเว้าอิหยังของมึงเนี่ย
อีหลีเด้ฟ้ากูรู้สึกได้แต่ว่ากูบ่ได้จะมาเว้าให้สูทะเลาะกันนะพอเขาเห็นผู้หญิงสวยๆงามๆน่ะเขาก็ต้องมีหวั่นไหวเป็นเรื่องปกตินั่นล่ะ ซึ่งกูคิดว่า แฟนมึงก็อาจจะหวั่นไหวกับกูอ่ะ เฮาป้าเป็นหยังคือมาเฮ็ดงานเช้าแท้
อ๋อ พอดีว่าแฟนฉันน่ะมีธุระเฮ็ดตั้งแต่เช้าๆเลย ฉันก็เลยมาพร้อมกัน แล้วบัดทีนี้มันก็มาเช้าๆฉันน่ะก็เลยได้มาทาครีมแต่งตัวอยู่ออฟฟิศนี่ล่ะ
อืม นี่ ถ้าใส่ครีมปีศาจจัมโบสกินน้ำติ
แม่นก็เธอน่ะเป็นคนบอกว่าแม่นติว่าครีมตัวเนี้ยใช้ดีบักคักเลย ฉันก็เลยซื้อมาใช้นำอะแล้วเธอครีมตัวเนี้ยดีอีหลีเด้ ฉันใช้แล้วอะนะพวกรอยสิวของฉันนี่ก็จางลงบักคักเลย แถมนะแต่งหน้าก็ติดทนขึ้นพร้อม
อืม แต่จะว่าไปแล้วนะเธอมันก็เหลี่ยมเนียนขึ้นอีหลีนั่นล่ะ
แม่นบ่ล่ะ เออ บีม เดี๋ยวฉันว่าฉันจะไปชงกาแฟอะเธอเอานำบ่
บ่ดอกก่อนมาฉันกินไปแล้วแก้วหนึ่งอ่ะเธอเอาโลด
อืม
ภาษาครีมกันทำเป็นอยากใส่น้ำกูทำเป็นอยากเนาะ
บีม คิมขอไลน์บีมแหน่ พอดีว่าเราต้องประสานงานกับลูกค้านำกันอะ
อืม
เดี๋ยวคิมทักไปเด้อจะได้หาแชทเจอง่ายๆเดี๋ยวข้อมูลบางส่วนอ่ะคิมส่งให้ ข้อมูลมันหลายถ้าบีมสงสัยอ่ะทักมาถามได้ตลอดเลยนะ
อืม ฝ้าวไปเฮ็ดงานของเจ้าของให้มันแล้วหุ่นไป เฮ้ย ทำเป็นเอางานมาอ้างที่แท้ก็อยากจีบกูทั้งนั้น เฮ้ย
เออ บีม เป็นอีหยังวะนี่เป็นหยังคือเฮ็ดหน้ายากแท้
เบื่อพอที่เขามาจีบอ่ะนี่ล่าสุดมีการเอาเรื่องงานมาอ้างพร้อมนะ
เอิ่มไผอ่ะ
ก็ล่าสุดเลยคิมนี่ไงเมื่อกี้นะเพิ่งจะมาขอไลน์ฉันไปโอ้ยน่ารำคาญอีหลีแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่มีแต่คนเขามาจีบเขามามักฉันว่าฉันเริ่มจะเบื่อแล้วล่ะ
คิมอะนะ ฉันว่าอันที่จริงอะคิมมันอาจจะมาขอไลน์เธอเพื่อจะคุยเรื่องงานอีหลีก็ได้ เธออย่าคิดมาก
นี่ฉันเบิ่งออกย่าคนเขามาจีบฉันซุมื้อมีวิธีการจีบหลากหลายรูปแบบเลยเป็นนั้นฉันจะเบิ่งบ่ออก แต่ว่า ฉันบ่สนใจดอกนะเพราะว่าคนงามๆแบบฉันน่ะมีคนมาจีบตั้งเป็นร้อยคน อ้าวสมาร์ทนั่งถาฟ้าอยู่บ่
แม่น แล้ว ฟ้า
อ๋อ ฟ้าคุยกับหัวหน้าอยู่อ่ะแต่ว่าอีกบ่โดนเดี๋ยวก็แล้วดอก เดี๋ยว บีมนั่งถาเป็นหมู่กันแล้วกัน
แล้ว บีมบ่ฟ้าวไปไสติ
บ่บ่ฟ้าวไปไสดอกบ่รู้ว่าจะต้องไปไสน่ะคนโสดมันก็จั่งซี้ล่ะเลิกงานมาแล้วอ่ะก็บ่รู้ว่าจะต้องไปไส แต่ ก็อยากจะมีคนพาไปอยู่นะ
นี่งามขนาดนี้ยังโสดอยู่ติ
โสดล่ะเนาะก็แต่ละคนที่เขามาหาบีมอะบ่เห็นว่าจะมีไผถูกใจเลยสักคนก็เลยต้องโสดมาจนฮอดซุมื้อนี้ล่ะ แต่ เว้าไปเว้ามาก็อยากจะมีแฟนดีๆสักคนอยู่นะ
เดี๋ยวก็มีดอก เอ้า ฟ้ามาพอดีเลย
เอาบีมเธอยังบ่กลับติฉันนึกว่าเธอกลับแล้วเด้นี่
กำลังว่าจะกลับพอดีนั่นล่ะแต่ว่าเห็นว่าสมาร์ทเขานั่งท่าเธออยู่คนเดียวอ่ะก็เลยมานั่งท่าเป็นหมู่แหน่จักหน่อย
อ๋อ เออ แล้วเธอกลับจั่งใดนี่
อ๋อ ฉันเอารถมาน่ะ
อ๋อ อืม
ขอบคุณบีมที่นั่งเป็นหมู่เด้อ เดี๋ยวเราไปหาหยังกินก่อนเนาะค่อยเข้าบ้าน
บ่เห็นจะเหมาะสมกันเลยสักนิด อุ้ย คนอีหยังอะโคตรงามเลยว่ะอุ๊ยเป๊ะทุกมุม มุมใดก็เป๊ะ มุมใดก็เป๊ะ
บีม คิมเอาขนมมาฝากอะเฮ็ดเองเลยนะ แซ่บบ่แซ่บอะติชมได้เด้อ คิมฝากนำแหน่
ป้า มาพอดีเลยเบิ่งติล่ะ เอาขนมมาจีบแต่เช้าเลย น่าเบื่อปะล่ะเธอว่าน่ะ
เออ ขนมคิมบ่นี่
แม่น มื้อนี้เอาขนมมาจีบ น่าเบื่ออะมีแต่มุกเก่าๆเดิมๆ
เออบีม แต่ว่า คิมก็เอามาให้ฉันคือกันเด้คิมคงจะตั้งใจเฮ็ดมาให้ทุกคนในออฟฟิศพร้อมอะฉันว่าคิมอะอยากจะให้พวกเราลองซิมเบิ่งก็ได้
หึ สงสัยกะคงย้านมันโจ่งแจ้งเกินไปนะก็เลยทำเป็นเฮ็ดมาแจกทุกคนแบบเนี้ย แต่ว่าฉันว่าที่ให้ฉันน่ะ มันพิเศษกว่าทุกคนอยู่แล้วไผเขาก็เบิ่งออก แต่ว่าคนอย่างฉันน่ะนะบ่มักมันดอก บ่เห็นว่ามันจะมีหยังเหมาะสมกับฉันเลยสักนิด
อืม เออบีมพักเที่ยงเนี่ยเธอจะไปกินข้าวอยู่ไสอะไปกินนำฉันบ่เนี่ยมีฉันกับสมาร์ทไปนำกันบ่
สมาร์ท สมาร์ทก็ไปติ
อืม
แล้วนี่สมาร์ทออกมาหรือยังอ่ะ
อ๋อสมาร์ทบอกว่าอีกประมาณห้านาทีก็ฮอดแล้วอะ
ห้านาที เออห้านาทีห้านาทีห้านาที เป็นจั่งใดฟ้างามไป
อืมงามแล้ว เออเกือบลืมไปเลยเดี๋ยวเขาไปซื้อของก่อนแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวเขากลับมาส่วนพวกเธออะอยากจะกินอิหยังก็สั่งกันไปก่อนเลย แล้วอย่าลืมสั่งข้าวมันไก่เผื่อเขาพร้อม
โอเคครับ เดี๋ยว เราสิกินหยังอะ บีมจะกินหยัง
อืม บีมว่าบีมอยากกินอิหยังที่มันแซ่บๆนะ
แซ่บแซ่บ กินก๋วยเตี๋ยวบ่ล่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำแซ่บแซ่บฮ้อนฮ้อน
อุ๊ยสมาร์ทนี่รู้ใจบีมบักคักเลยบีมกำลังอยากจะกินพอดีเลยอ่ะ
แม่นติ
อืม อืม เออแล้วสมาร์ทล่ะมักกินอิหยังมักกินแบบใด มักกินของที่มันแซ่บๆหรือว่า พวกของที่มันจืดชืด
สามารถมากินหวานๆน่ะ ขนาดก๋วยเตี๋ยวสามารถยังปุ่นเป็นน้ำเชื่อมเลย
ป่านนั้นเลยตี
อืม
ระวังเป็นเบาหวานได้อล่ะ
เอ้า อยู่ว่าแหมแฮ่งย้านอยู่นี่
มันบ่เป็นกันง่ายๆดอกยังจ่อยอยู่
บ๊ายบายขับรถกลับดีๆเด้อ
Yeah บ๊ายบาย
ปาเฮาไปเฮ็ดงานที่เฮาฮักกัน
เออเดี๋ยวก่อนฟ้า
หึ
กูว่า แฟนมึงอ่ะต้องมักกูแน่ๆเลยอ่ะ
ฮะนี่มึงเว้าอิหยังของมึงเนี่ย
อีหลีเด้ฟ้า กูรู้สึกได้ แต่ว่ากูบ่ได้จะมาเว้าให้สูทะเลาะกันนะ แต่ว่าผู้ชายน่ะอย่าไปไว้ใจมันให้หลายเลย พอเขาเห็นผู้หญิงสวยๆงามๆน่ะ เขาก็ต้องมีหวั่นไหวเป็นเรื่องปกตินั่นล่ะ ซึ่งกูคิดว่า แฟนมึงก็อาจจะหวั่นไหวกับกูอ่ะ
บีม นี่มึงต้องการอิหยังจากกูอะ
กูบ่ได้ต้องการอิหยัง กูแค่อยากจะบอกมึงซื่อๆ กูเป็นห่วงมึงนะเนี่ย ผู้ชายน่ะ มึงอย่าไปไว้ใจมันเลยเด้อ มึงก็ฮู้ว่าพอเขาได้เห็นอิหยังที่มันสวยๆงามๆน่ะ เขาก็ต้องมักเป็นเรื่องปกตินั่นล่ะ เออ มึงอย่าคิดมากไปเลยปะไปหาเฮ็ดงานกันดีกว่า
บีม เปลี่ยนคือบ่อ่านไลน์
บ่อยากอ่าน ธุระหยังต้องอ่าน
แต่บีมจะเฮ็ดแบบนี้บ่ได้นะ
นี่มึงจะตื้อกูเฮ็ดหยังฮะ กูบ่ได้มักมึงดอก
มัก
จะไปไสก็ไปไปรำคาญ
มันบ่ได้ไงบีม บีมเล่นบ่อ่านไลน์เจ้าของความเลยอะภาษาอ่านไลน์อะมันยากหม่องใด บีม
นี่มึงจะตื้ออหยังกูนักหนาเนี่ยฮะแต่กูบอกแล้วไงว่ากูบ่มีทางมักมึงอ่ะ
เนี่ยก็ได้บีมคิดไม่ตื้อบีมอหย่างกันตอนใดฮะ
แต่ที่มึงเสาซีให้กูอ่านไลน์มึงใส่มึงจะซื้อขนมมาฝากกู มึงคิดจะจีบกูนะ มึงเมาสารลุมจะพอแน่
จีบบ้าจีบบอยอหย่าง คิมกับบ่รู้นะว่าคิมเฮ็ดให้บีมคิดแบบนั้นตอนตอนใดอะ หรือบีมคิดว่าผู้ชายบนโลกเนี่ยต้องมักบีมผู้เดียวติฮะ ส่วนไลน์ที่บีมบ่อ่านอ่ะ มันก็เป็นไลน์ลูกค้าที่เขาต้องประสานงานทั้งนั้นมันล่าช้าไปเบิดแล้ว ลูกค้าก็บ่พอใจบ่ดีลงานกับเขาแล้ว บีมฮู้บ่ว่ามันกระทบงานส่ำใดอะ รับผิดชอบเองกันแล้วกัน
โอ๊ย เสียลูกค้าแค่คนเดียวทำเป็นมาให้ใบเตือนแถมยังหักเงินกูอีก ฟ้า นี่ฉันเจอเรื่องเครียดขนาดเนี่ยเธอยังมาสนใจยังมาเป็นห่วงหมู่อีกติ
มันก็สมควรแล้วบ่แม่นติ
ฮะ
เอาแต่หลงเจ้าของ คิดว่าผู้นั้นผู้นี้บ่มักบ่เบิ่งว่าอีหยังเป็นอีหยังจนมากระทบกับงานเต็มๆ บีม เธอถืกซ้ำเนี่ยมันยังน้อยไป
นี่อย่างของเธอเนี่ยฟ้าแทนที่จะให้กำลังใจหมู่นะ
บีม เธอเฮ็ดโตแบบเนี้ย เธอหวังว่าเธออยากจะได้กำลังใจจากผู้อื่นอยู่ติ
นี่มันอีหยังกันแน่นี่ฟ้า
เธอรู้ตัวว่าเธอเฮ็ดอีหยังไว้อะ เธอยังมีหน้ามาถามฉันอยู่บ่
ฉันเห็นอีหยัง
ฟ้า
หึ
เขาว่าจิถามหยังฟ้าแหน่อะ ฟ้าคิดว่า บีมหมู่ฟ้าเป็นแปลกแปลกบ่
แปลก แปลกอีหยังอะ
ก็บีมหมู่ฟ้าน่ะ add LINE เข้ามาแม่นบ่ แล้วก็มักส่งรูปมาแบบส่งมาโชว์แหม แล้วก็มักบอกให้เขาอะเลิกกับฟ้าตลอดเลย
อืม แล้วสมาได้ตอบอีหยังกลับไปบ่ล่ะ
อุ๊ย เขาบ่มักเลยอิหยังจั่งซี้ เออ นี่ ฟ้าเบิ่งก็ได้ อืม เนี่ย ตอนแรกนะเขาคิดว่าเป็น LINE ปลอมนะ นึกว่ามีคนปลอม LINE บีมมา แต่ว่ามีเทื่อหนึ่งบีมอะโทรมา แล้วมันก็เป็นบีมอีหลีอะ โอ้ย เว้าแล้วก็ขนลุก
ฉันก็บ่เข้าใจเธอคือกันบีม เป็นหยังเธอคือเฮ็ดโตแบบนี้วะไสเธอบอกว่าเธองาม ตัวเลือกเธอหลาย ผู้ชายเข้าหาเธอหลาย และเป็นหยังเธอจังอยู่กับแฟนหมู่แบบนี้
<laughs> ฟ้า นี่เธอกำลังเข้าใจผิดหรือเปล่า ฉันงามขนาดเนี่ย ฉันจะไปยุ่งกับแฟนเธอเห็นหยัง แต่ละมือคนเขาหาฉันเป็นร้อย
เออ นั่นล่ะ เธอก็ลองถามเจ้าของเบิง เกิดมาฉันก็บ่เคยพบเคยเห็นคือกันคนหลงเจ้าของแบบเธอน่ะ ว่างๆเธอก็ไปหารักษานะเด้อโรคหลงเจ้าของน่ะ
ๆฟ้า ฟ้า เดี๋ยวก่อนฟ้า นี่มันยังกันนี่ฟ้า ฟ้า เออ ดี ให้กูอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะหมูกับบ้า งานกับบ้า บ้ากันไปเบิดบ้า ว้าย
ย่อมือน้อมขึ้นใส่หู แล้วว่าสาธุเด้อฟ้าดิน คันว่าชาติก่อนผู้ข้าได้เฮ็ด ผิดต่อลูกเมียผู้ใด ให้อโหสิกรรมพอแล้วต่อกัน ได้บ่ถือว่าลูกของ